เฮ้ย เอา ชอบแจมเหรอชอบแจมนักหนาเหรอ
ยิงล่อนะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นขับดาเซียน่าจะต่ำๆ3ตัวออกแล้ว ล้ม1ล้ม2ล้ม3สวัสดีครับผมทุกคนครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับผมกับผมฝน
ไม่ 1,400 เท่าเดิม
LFF Life for Fun ครับวันนี้ครับเรามาเล่น gameplay กันดีกว่านะครับเป็นการมาเล่นแบบไม่ stream สดนะครับแล้วก็มาเล่นกับน้องๆนะครับก็จะมีผมนะครับมีน้อง 2T นะครับน้องกบแล้วก็เบอร์4นะครับที่สุ่มเข้ามานั่นเองนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีเทคนิคอะไรสอดแทรกให้กับทุกคนไป
คอนอะไร
ต้องคอนแล้วแหละ
บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบว่าสอนเทคนิค
Okay.
ตีหนึ่ง
ไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายรายละเอียดต่างๆเวลาผมเล่นไปด้วยนะครับมันจะได้แบบว่ามีเทคนิค
ไม่ถึงตีหรอก
ที่ผ่านแล้วอยู่ไหมเนี่ย
สอดแทรกเข้าไป อุ้ย เอา ตัวหนึ่งอยู่นู่นฮะ โอ้โหปืนใหม่เสียงมันกร้าวใจจริงๆครับแล้วก็มีตัวทางด้าน สระว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งฮะ
ข้างรั้วพี่
เพื่อนบอกว่าอยู่ข้างรั้วนะครับน้องทูทีพูดมา
ไม่มีปืนสักกระบอกเลย
ข้างรั้ว
รอยเท้ามาอยู่ด้านล่างหรือด้านบน
ไม่มีเฮ้ย นี่ไงล่ะเสียงหลุดมาแก๊กหนึ่งก็ได้ยินนะครับสำหรับการเล่นใน patch นี้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันจะมีอีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์ของจุจัตสุนะครับเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับการ collab กันนะครับระหว่างตัวอนิเมะนะครับมหาเวทผนึกมารกับตัว PUBG Mobile นะครับและในอีเวนต์นะครับมันจะมีสัตว์เลี้ยงนะเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับผมไม่ขอเรียกว่าเป็นวิญญาณร้ายแล้วกันเนาะมันจะมีสัตว์เลี้ยงครับให้เราปลุกเขาขึ้นมาครับเพื่อที่เราจะได้ยิงเขานะครับแล้วก็นะครับจะได้หมวก3เกาะ3เรียกว่าเป็น airdrop ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดว่าเจอนะครับผมแนะนำนะครับมี2อย่างหนึ่งคือเอาไปปาใส่ศัตรูนะครับ2ยิงเขาให้ตายแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ยิงเขาให้ตายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าเขาแล้วเนี่ยเราจะได้พวก
แล้วพี่ป้างมันแล้วเนี่ย
item ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะ3หมวก3หรือว่าจะเป็นปืนนะครับที่อยู่ในตัวของน้องตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเรียกว่าถ้าฆ่าได้เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับแต่ว่าข้อเสียของไอ้น้องตัวนี้มันมีอย่างเดียวจริงๆครับคือมันถึกเกินนะฮะคือมันต้องช่วยกันยิงอ่ะถ้ายิงคนเดียวไม่พอจริงครับมันต้องช่วยกันยิงครับมันถึกไปไอ้น้องตัวเนี้ยคือ
เออมันวิ่ง
3คนยิงทีเนี่ยกระสุนหายแน่นอนอ่ะถ้าอย่าง AK เนี่ยก็ต่ำๆเกือบ200นัดได้เลยนะครับถึงจะฆ่าน้องได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าฆ่าได้แล้วจะคุ้มมากครับจะมีปืน
เอ้ย
drop กระสุน drop และในปืนนะครับก็ยังมีกระสุนให้อีกชุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่มีกระสุนหรือว่าไม่มีปืนก็สามารถไปยิงน้องได้นะเกาะ3บอก 3ครบแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม
เฮ้ย มีผมมา
UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของโคตรดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วทีชิดกำแพงเลย
ตั้งไหนไป
กำแพงกำแพงกำแพง ชิดจัดๆเลยอะ
วันไหน
มัน น่าจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงกำแพงนี่เลยกำแพงหน้าพี่เลยเนี่ย เดี๋ยวอ้อมให้แป๊บนึง จ้าเอ๋ จ้าอุ้ยพลิกยิงไม่ได้เนี่ย อุ้ยพลาด ขออีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง เรียบร้อยไปเพื่อน แสดงว่าเหลือจิ๊กซอว์ตี้หนึ่งครับ น่าจะเป็นตี้ที่ผมอุ้ย
เฮ้ย โอ้ พี่
ตึกรองสูงตัวหนึ่งมันอาจจะคุมตึกสูงตัวหนึ่งอุ้ย
พี่ผมเห็นบุก
ล้มหนึ่ง อุ้ยเราไม่มีใครจับเขาด้วยครับ เรียบร้อยไปหรือไปชุบวะ อาจจะไปบ้านชุบนะเว้ยที น่าจะอยู่แถวนี้มั้งอุ้ย
อยู่บ้านตรงนู้นมายิงปืนตรงกลางในบ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวละ อุ้ย น็อกหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยว ตึกนี้มีตึกนี้มี ตึกนี้เลย
นะใช่ไหม
ชั้นสามชั้นสาม
พี่ผมมาแล้ว
วะ
น็อกหนึ่งเอาตายเดี๋ยวนะพี่ได้คิวเดียว ที่ตรงข้ามก็คนอุ้ย นั่นไง โอ้โหเรายิงกลางอากาศซะด้วย
เอ้า
เหมือนมันจะเอาอ่ะทีเห็นมันมูฟรถอ่ะ มึงระวังนะ ขับดาเซียน่าจะต่ำๆ3ตัวออกแล้ว ล้มหนึ่งล้มสองล้มสาม
เจ็ดเค เอาพี่
3 1 3 2เห็น3ตัวตอนนี้
กลับมาดิครับสามตัวใช่ไหม
3ตัว3ตัว
เดฟนบ
เฮ้ยเฮ้ยรถหลังมารถหลังมาเฮ้ยรถหลังมา เอาไอ้กบไอ้กบไม่อยู่อีกโอ้โห
เอาเชียร์
บันไหลละ ล้มหนึ่งล้มสอง อีก2ตัว
ของมันล่ะ
สาม เอาโอ้โหเพื่อนล้มอีกโอ้โหแล้วไอ้กบไม่อยู่อีกเวนเอ้ย timing
ผมอ้อมผมอ้อม
อ๋อโอ้โหแล้วติด
มาตายกัน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
น็อกปะ
ไม่น็อกไม่น็อก
โอ้ยโอ้โหเชี่ย อะไรวะเนี่ย เจ็บอยู่อ่ะน่าจะเจ็บอยู่อ่ะถ้าเป็นตัวเดิมอ่ะมันพันยานะ
ทันไหมทันไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาทีมาทีมาก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
โดดด้านหลังเพื่อน
มันโดด น็อกหนึ่ง
มาโอ๊ยหลังโอ้โห โอ้โห
โอ้เนี่ย
กูถามจริง เอาอะไรมาแพ้วะ
นั่นน่ะสิ
เชี่ยไม่ควรแพ้เกมเมื่อกี้
ใช่มันไม่ควรแพ้กบมันไม่อยู่ไง
timing แบบนรกมากฝั่งตรงข้ามพี่มีตัวหนึ่งนะ
กบอยู่มันปิดจบหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ bot อันนี้ bot ที่บอกได้ป่าวว่าอยู่ตรงไหนไอ้ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ มันอยู่ห้องไหน
น่าจะห้องเนี่ยเสียงทีมล่าสุด
Marked a location.
ตรงนั้นเลยใช่ปะตรงห้องนั้นเลยใช่ปะที่ได้ยินอะ
ใช่ใช่ ล่าสุดนะ
โอเคโอเค
I got supplies.
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง พี่เข้าแล้ว ชั้นสาม เฮ้ย โอเค อันนี้ลากออก จิ๊กซอว์เหมือนมีคนนะ มันยิงมินิมาตอนแรกอะระวังด้วย
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย จิ๊กซอว์มีคนอะ น่าจะคนหนึ่งมั้ง พี่ไปเก็บงานก่อน น่าจะมากเกินไปแล้ว มากเกินไปจริงมากเกินไปจริง
ใจเย็นพี่โถ
ยิงอยู่นั่นน่ะนี่เนี่ยอยู่ตึกสูงตึกสูง
เด็กแบงค์ไม่ใช่หรอ
ยิงนักหนาใช่ปะ
ไม่มีชีวิตแล้วนะพี่
ชอบยิงนักหนาใช่ปะ ยิงใช่ปะ ได้
ระวังเพื่อนมันด้วยนะมันยิงเรามันยิงล่อนะ
ชอบแจมเหรอ ชอบแจมเหรอ
Watch out!
ชอบแจมนักหนาเหรอ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ยาก
ระวังนะเว้ย
มีคูณแปดนะมีใครเอาปะ
ไม่เอาไม่เอา ระวังนะระวังนะมันหน่วงนะตอนแรกอะไอ้ดรอปตกด้วย น่าจะอยู่เมืองน้ำเนี่ย ระวังนะเฮ้ยอยู่บ้านเฮ้ย
Watch out! Watch out!
เชี่ย
แต่ว่าบนบ้าน
โอเค กับนี้กับอันนี้อันนี้อันนี้
ฟ้ามีนะระวังสามชั้น
Watch out!
ได้ปะวะน้อง ได้ปะวะตรงเนี้ย
ได้แต่ว่า
ด้านมี
กลัวเนตวะ
ตัวแม่งเนต
เออ
ตัวแม่งเนต
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งอุ้ย เฮ้ยเจ็บว่ะ เจ็บด้วย อ้าวสวยที่
ทางชั้นสอง
สามชั้นน็อก บ้านซ้ายมี โอเคอุ้ย
โอ้
อ๋อ
ล้มอีกอุ้ยมีเสียงเท้าครับ
Watch out!
เสียงเท้ากำลังเข้า
บ้าน
จำให้จำให้
มา
ได้อยู่ได้
อืมบ้านก็มี
Watch out!
ล้มหนึ่ง
เปิด
บ้านต้น
ตัดหนึ่ง
ครับ
อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายพี่
บ้านฟ้าใกล้
มันจะปีนหลังคามันจะปีนหลังคา
ขึ้นหลังคา
มีคนขับรถอุ้ย
เออขึ้นหลังคาไปละ
บ้านฟ้าใกล้ระเบียง
อุ้ย
โดด
ลงมาข้างล่างลงข้างล่าง
เดินลงน้ำ
หนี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 ออกไป ตามทันปะ หน้าพี่เลย ล้มเฮ้ย what the
ตายตายตาย
โอเค
ตายแล้วตายแล้ว
หมดตี้หมดตี้เอ้าแล้วเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ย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 
ที่สะพาน
โอเค ฝั่งนี้มีสโมกขึ้นนะ น่าจะตี้หนึ่งกำลังบอกอีกตี้หนึ่งอยู่
หูฝั่งขวาสโมกเต็มเลยพี่บว
เนี่ยแหละตรงเนี้ยพี่เห็นละเอ้ย
ใครมีกระสุนเขียวเหลือบ้างไหมคะ
ตัดออกหนึ่งอันนี้ตัดออกหนึ่งสองตี้ยิงกันอยู่นะฝั่งพี่อ่ะ
มี
I got supplies.
ตัดออกสอง
อือฮึ
ฝั่งนี้โคตรเดือดเลย
ไม่นอก
ตัดออกสาม
โคตรเจ็บ
อันนี้ลาดหมดเลยนะสามตัว เสียดายจะจัดเอ้ยบักกี้มา
หมดหมด
สวยสวยสวยเหลือตรงบ้านกับ บ้านระเบียง เดี๋ยวพวกเราไปทิมอ่ะ
อ๋อทีมขวาได้ปะทีมขวาไอ้ตรงมาสิบอะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพวกเราไปทิมตรงกลางเลยเว้ย ทิมตรงมุมเนี้ยตรงมุมนี้เลย
Watch out!
มันจะไม่โดนยิง
สิบวิ
ไม่คือมึงทิมเลยมึงทิมตรงกลางเลยเว้ยเดี๋ยวพี่
รถอยู่นอกวงไม่ใช่เหรออ๋อรถอยู่นู่น
ทีมตรงๆเลยเหรอ
คุมให้ตรงๆเลย
เข้ามาตรงมัน
พี่พอยิงได้อยู่ ถ้าเราทิมตรงๆอ่ะพี่ยิงได้ถ้าออกขวาไปอ่ะพี่ยิงช่วยไม่ได้อ่ะ
ได้เหรอ
ต้องเป็นมุมที่พี่บอก
แต่ตี้บ้าน
ไม่ค่อยรู้
เท่านั้นอ่ะ
ชอบอยู่ตรงไอ้
ตรงนี้ด้วยดิ แต่นะพี่ฝน
เอาเลย ล้มหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโดดอีกตัวหนึ่งโดดไปหาพวกเราชั้นหนึ่ง
ได้
ล้มสอง ล้มสองแล้วเหลือสองเหลือสอง
ไปหนึ่งไปหนึ่งปั๊มยาไปหนึ่ง น็อกหนึ่ง
อ้าวสวยเหลือตัวเดียว ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ระวังตัวข้างนอก
วิ ข้างนอกข้างนอก ข้างนอก
นี่ไหนวะ
ข้างนอก
นอกบ้านนอกบ้าน
เอาไอ้ตัวนี้มันน็อก
ไม่ข้างหน้ากูหน้ากูกบหน้ากู โอ้โห drop shot โอเค
หมด
โอ้
นอกบ้านอย่างร้ายเลยต่อยไหม
สุดยอดครับสุดยอดครับ
หยอกหยอก
โอเคครับผมหวังว่าทุกคนคงจะเก็บเทคนิคไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์ติติงกันได้นะครับตอนนี้ผมก็เอ็ด dominate แล้วนะครับก็ขึ้นคอนไปตั้งแต่วันแรกๆเลยตอนนี้ก็มาไล่ช่วยน้องๆกลับมาเก็บ rank อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย thank you for watching ที่ดูถึงตรงนี้ด้วยนะครับผม โชคดีครับทุกท่านโอ้โหมันจะจัด2เกมเลยวันนี้